เยอะ เนี่ยเดี๋ยวรับน้ำหนักได้สักตันแบบ ได้กี่ตัน
ร้อยกิโล
<laughs> กลมอยู่เลย มันกำไงแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดี พี่ๆนานาทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีกลุ่มพลังรัก วันนี้ก็มาทำงานวันอาทิตย์ครับ วันนี้มากันสี่คน แบ่งเพื่อนๆไปช่วย พี่ชายครับพี่ชายเทพื้นสวัสดีครับพี่อนุรักษ์ พี่ชายไปเทพื้นครับปูนประมาณห้าหกคิว งานหนักครับงานพี่ชายงานมันหนักเลยแบ่งคนงานไปเพิ่มครับ ให้ไปช่วยพี่ชายอีกสองคน ทีมของพี่ชายมีคนงานน้อยครับก็เลยแบ่งไป สองคนวันนี้ นี่มาสี่คนงานมันก็ก่อทำห้องน้ำพอทำได้อยู่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ท่านที่กำลังจะเข้ามาครับ สวัสดีล่วงหน้าครับ จะได้ไม่ได้ไม่ได้ทักทายใครนะครับ จะไปทำงานครับทำงานช่วยเพื่อนๆ ขอตัวทำงานก่อนนะครับ ว่าอยู่เด้อ
ไม้ค้ำด้วยต้นไม้เลย
สวยจังอะไรสกัดละลายเลย ฮะ <laughs> สกัดเอา โอเคนะ แต่ต้องไปหนาสิบมิล ไม่ได้สิบสิ เอาไอ้เต่าแล้วจ่อยแล้วล่ะเนาะกันมื้อนี้เนาะ จ่อยเสียงานนะ
โอ้ยไข่อยู่มื้อนี่
ไป
ไปเลยไข่อยู่
ใครเฮ็ดหยังว่ามาสิ ไปพาใคร
เจ็บตา
เป็นหยัง เชื่อมเด็กเมื่อวานนี่น่ะ เชื่อมในเมื่อวานเนี่ย
เจ็บแผล
บ่ แต่ขี้เล็กขึ้นไปถึงนะบ่
อย่างต้องเขาตาเมื่อวานนี้
ต้อง เอาคู่มันพอเนาะ ฮะ ยังหลับ ได้ครับ เอาสักครู่ ฮะ เอาสักครู่
เข้าไปเลย
เทใส่อีก ยังไม่ได้ตีเบียกตัวน่ะ
นี่คือนึง
ฮะ
คือนึงนี่
ยังไม่ได้เฮ็ดแบก
มันเป็นแห้งเลย
เอาห้าคู่พ่อ ได้ ได้ระบบ ครับพ่อ
พูดไม่ทัน
เอากะได้เราประมาณ ผมใส่เครื่องไม่ได้หรอก ได้ขอให้มันท่วมเล็กพอ อย่ามายุ่งกับกล้องกัน แม่นิตยาสวัสดีครับ พี่พรทิพย์สวัสดีนะครับ พอดีรถเข็นพี่ชายเอาไปครับ ไปเข็นปูน ที่หน้างานของพี่ชายก็เลยหิ้วเอาครับ งานมันนิดเดียว ลุงฟันสวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่อโน เมื่อกี้หน้าจอดับครับ
สูแล้วมัน
พี่สงวนสวัสดีนะครับ หน้าจอมันดับครับเมื่อกี้ โทรศัพท์ร้อนหรือเปล่า
มันไหนเนาะตามมือเอ๊ะ
ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ วันนี้อากาศมันร้อนครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมันดับไปก็คงจะได้ลงครับ ถ้ามันขึ้นต่อไม่ได้
กำลังใกล้
โอ้ขอบคุณ สี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ สามสิบแปด ไลค์ ยังไงก็ผมขอลงก่อนนะครับ โทรศัพท์มันร้อนครับ มันเล่นต่อไม่ได้ครับ ก็วันนี้อากาศร้อนมากครับ ก็ขอบคุณทุก ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาครับ ขอตัวทำงานครับ ขอลงไลฟ์แค่นี้ครับ มันโทรศัพท์มันร้อนครับ มันถ้าไลฟ์ต่อไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่นิตยาครับ บ๊ายบายครับ